สวัสดีครับผมเข้มนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ five Minute Crypto News นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวสารดีๆ ภายในระยะเวลา ห้า นาทีกันครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ โอเคสำหรับข่าวแรกนะครับ มาจากทาง Forbes นะก็ได้รายงานนะครับว่ามีข้อมูลที่หลุดออกมาจากทาง Goldman Sachs นะ อันนี้ไม่รู้ว่าหลุดจริงหรือว่าตั้งใจหลุดนะครับ เขาก็ได้บอกว่าทาง Ethereum เนี่ยมีโอกาสที่จะแซงหรือว่าเทียบเท่าตัว Bitcoin นะครับผมคำว่า Eclipse อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันหมายถึงว่าแซงหรือว่าเทียบเท่านะ ถ้าใครรู้บอกกันมาหน่อยแล้วกันนะฮะ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะ ในตัวเนื้อข่าวนะครับ ทางนักวิเคราะห์ของทาง Goldman Sachs เนี่ยก็ได้บอกว่า Ethereum เนี่ยมันเป็น Ecosystem เนาะที่ที่มันเอาไว้ support ในเรื่องของ Smart Contract นะครับ ก็จะสามารถที่จะให้พวก DApp ต่างๆเนาะหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมาสร้างแอปบนบล็อกเชนนี้ได้หรือว่าบล็อกเชนของตัว Ethereum ได้นะครับ โดยเฉพาะ DeFi นะครับแล้วก็ เอ็น เอฟ ที เนาะที่กำลังจะเติบโตขึ้นในอนาคตนะครับ จริงๆไม่ได้จะเติบโตหรอก ตอนนี้กำลังเติบโตอยู่แล้วนะ ก็ทั้ง DeFi ทั้ง เอ็น เอฟ ที เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะ build หรือว่าสร้างอยู่บนบล็อกเชนของตัว Ethereum นะครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้บล็อกเชนอยู่ที่ Ethereum เนี่ยการจ่ายเงินต่างๆเนี่ยก็จะจ่ายผ่านทางเหรียญ Ethereum นั่นเองเนาะเขาก็เลยมองว่ามันก็จะเป็นส่วนที่สำคัญเนาะในเรื่องของพวก transaction fee ต่างๆ แล้วก็พวกการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยจะทำให้ตัว Ethereum เนี่ยจะแซงหรือว่าเทียบเท่าตัว Bitcoin นะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปเนาะว่าจะแซงได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเราดูกราฟในเรื่องของตัวการเติบโตของตอนต้นปีนี้ถ้าเทียบกับ Ethereum กับตัว Bitcoin เนี่ย Ethereum เนี่ยเติบโตมาประมาณสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัว Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนาะอย่างถ้าเทียบกับ Ethereum เนี่ย Ethereum ถือว่าการเติบโตค่อนข้างเยอะกว่าเยอะนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่า Ethereum จะแซงได้หรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับข่าวที่มันไม่ได้หลุดนะทาง Goldman Sachs เนี่ยได้บอกว่า Bitcoin เนี่ยถือว่าเป็น new asset class แล้วนะครับสามารถที่จะให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนได้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีรัวๆเลยเนาะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับตัวเหรียญ Bitcoin นะครับต่อมานะครับอยู่ที่ทางเว็บไซต์ Decrypt นะครับผมทาง Augur เนี่ยก็ได้ร่วมกับทาง Chianlink นะเพื่อที่จะเปิดตัว Turbo Sport Betting นะครับผม Turbo Sport Betting นะหรือว่าการแอปสำหรับใช้ในการพนันทั้งหลายนะครับผมโดยใช้ตัวบล็อกเชนนั่นเองเนาะซึ่งทางทีมของ Augur เขาก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าไอ้ระบบ betting หรือว่าระบบการพนันในณปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ centralized มากๆเนาะหรือว่ามีการควบคุมอยู่แค่จุดจุดเดียวนะครับผมซึ่งมันก็จะส่งผลให้ในเรื่องของ limit ในการถอนในการโอนอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นในเรื่องของพวกค่า fee ในการทำ transaction ต่างๆที่มันค่อนข้างเยอะนะอาจจะถึง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สำหรับถ้าเป็นในเรื่องของตัวบล็อกเชนหรือว่า smart contract เนี่ยก็จะมาช่วยลดค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านั้นได้นะครับผมถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว Twitter นะเขาก็ได้แจ้งว่าทาง Augur เนี่ยก็ได้ร่วมงานกับทาง Chianlink แล้วก็ทาง Polygon นะครับผมก็สำหรับตัว Polygon เนี่ยก็จะสามารถที่จะให้ Augur เนี่ยสามารถที่จะทำ transaction ต่างๆ ได้ถูกลงแล้วก็เร็วขึ้นนะ ส่วนเรื่อง Chianlink เนี่ยก็จะสามารถที่จะ feed Data ต่างๆนะได้แบบ real time เลยนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ถือว่าเป็นสุดยอด combo เนาะสำหรับเว็บไซต์พนันของ Augur นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาก็ได้นะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยเข้าไปใช้งานนะครับผมหรือว่าจะเข้าไป ดูข้อมูลที่เว็บไซต์ตัว CoinMarketCap ก็ได้นะ เหรียญเนี่ยจะชื่อว่า อาร์ อี พี นะครับผมวันนี้ก็บวกขึ้นมา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะแต่วันนี้ทุกตัวบวก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับผมโอเคสำหรับข่าวนี้นะครับมาจากทาง Twitter ของคุณ Michael Saylor นะครับคุณ Michael Saylor เนี่ยก็จะเป็นเจ้าของ MicroStrategy นะครับก็จะเป็นเป็นแฟนตัว Bitcoin ตัวยงเลยเนาะเขาก็ได้ลงทุนในตัว Bitcoin ค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งเขาได้บอกว่าเขากำลังที่จะจัดตัว meeting เนาะระหว่าง Elon Musk นะครับแล้วก็ตัว Bitcoin Miner ด้วยนะครับผมที่ North America ตามที่คุณ Elon Musk เขาได้บอกว่าเขาไปพูดคุยกันนะครับผมซึ่งทางคุณ Michael Saylor เนี่ยจะเป็น host ให้นะแล้วก็น่าจะจัด Zoom call หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาคุยกันนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวพวกเกี่ยวกับในการขุดเหมืองที่จะทำให้ตัว Bitcoin เนี่ย ได้พลังงานที่มันสะอาดเพิ่มมากขึ้นในการที่จะมาขุดตัว Bitcoin นั่นเองนะครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะว่าถ้าเขา meeting กันแล้วเนี่ย จะออกไปในแนวทางทิศทางไหนนะครับผมแต่ถ้าเราดูจากข้อมูลต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าทางคุณอีลอนมัสก์เขารู้อยู่แล้วแหละว่าตัว Bitcoin เนี่ยมันมีตัวพลังงานทางเลือกที่จะสามารถที่จะทำให้เขาสามารถที่จะขุด Bitcoin ได้ในพลังงานที่มันต่ำลงไปหรือว่าพลังงานหมุนเวียนนั่นเองนะตามที่คุณ เคที่วูดได้บอกมาเมื่อ สี่ห้า วันที่แล้วนะครับผมว่าทางจีนเนี่ยเขาก็ได้ขุด bitcoin นี่แหละแต่เขาก็ได้ใช้พลังงานทางเลือกไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งทางจีนเนี่ยเขาได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมก็ผมก็เลยมองว่าคุณอีลอนมัสก์น่าจะรู้อยู่แล้วแหละอาจจะใช้พลังงานโซล่าของตัวเองมาทำด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ในอนาคตเหมือนกันนะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับที่ทางคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยจะมาจัด meeting กันนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปเนาะโอเคครับผมสำหรับข่าวนี้นะมาจากทาง CoinGecko นะครับผมเป็นที่ทาง Twitter ของเขาเนาะเขาก็ได้บอกว่าเอ่อ top สิบ trending coin นะครับผมที่อเมริกานะก็อันไหนที่เทรดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะก็จะเป็นในเรื่องของตัว Shiba Inu นะครับผม Shiba Inu นะแล้วก็รองลงมาเป็น Polkastarter แล้วก็รองลงมาเป็น SafeMoon เนาะเอ่อสำหรับสิ่งที่เซอร์ไพรส์นะครับคือเป็นในเรื่องที่แบบเฮ้ยเออ meme coin เนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับที่อเมริกานะครับจริงๆไม่ใช่ที่อเมริกานะรวมถึง ที่แคนาดาด้วยก็เหมือนกันนะชิบะอินุเนี่ยไปที่อันดับต้นๆเลยนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับผมก็ได้เห็นว่าเฮ้ยพลังของ meme coin เนี่ยมันเป็นอะไรที่แรงมากๆเนาะที่จะทำให้คนที่อาจจะยังไม่ได้สนใจตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเข้ามามีบทบาทหรือว่าเข้ามาลองใช้งานหรือว่าเข้ามาลองเทรดได้ผ่านทางตัว meme coin ทั้งหลายเหล่านี้นะครับผมถ้าเราสังเกตดูเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเทรนด์ในตัวของ Dogecoin เนาะที่ติดกระแสเทรนด์ Twitter เลยนะครับก็เป็นผมมองว่าโอเคหลายคนอาจจะมองว่าตัว meme coin มันดูไม่ค่อยมีอะไรหรือว่าดูไร้สาระไปนิดนึงเนาะสำหรับ meme coin มันไม่ได้มีการพัฒนาหรือว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนักสำหรับตัวบล็อกเชนอะไรแบบนี้หรือว่าสำหรับเหรียญ หลายคนก็อาจจะมองแบบนั้นเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยจริงแล้ว meme coin เนี่ยมันก็มีประโยชน์ในการที่แบบเฮ้ยมันมันมันเป็นไวรัลได้เร็วมาก แล้วก็ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยได้เข้ามาในวงการคริปโตเนี่ยผ่านทางตัว meme coin เออผมมองว่ามันเป็น bridge ที่ดีมากนะมันเป็นสะพานเชื่อมที่ดีมาก แล้วพอเขาเข้ามาเนี่ยโอเคแหละผมมองว่าเขาคงที่จะไม่ได้สนใจแค่ตัว meme coin แหละเขาอาจจะไปศึกษาตัวอื่นเพิ่มเติมดู ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับข่าวค่ำคืนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในข่าวเช้าวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ